ต้องการฟ้องชู้ต้องการฟ้องหย่า จะต้องใช้พยานหลักฐานอะไรบ้างแล้วจะต้องเริ่มอย่างไรนะครับ นะฮะอันนี้ก็สอบถามเข้ามานะครับหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับเรื่องของการฟ้องชู้เรียกค่าเสียหายเนี่ยนะ จะบอกให้ฟังนะครับว่าในกรณีที่ท่านต้องการฟ้องชู้และก็ฟ้องหย่าเนี่ยนะท่านจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาเป็นชู้กันนะครับลำพังแค่แชทอย่างเดียวเนี่ยผมว่ายังไม่พอนะแม้แต่กระทั่ง ฝ่ายสามีภรรยาเราเองยอมรับนะครับผมว่ามันก็อาจจะยังไม่พอนะฮะอาจจะต้องใช้พยานภาพถ่ายนะแล้วก็พยานบุคคลนะรูปถ่ายเนี่ยนะไม่ต้องถึงขนาดว่าเขาไปมีซัมติงอะไรกันอยู่ในห้องนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ ภาพถ่ายในที่นี้ก็คือ ภาพที่แสดงให้เห็นว่าเขาอยู่ด้วยกันในสถานที่ต่างๆนะถ้าให้ดีนะเอามาสักประมาณ 4-5 รูปนะ 4-5 สถานที่ 4-5 เหตุการณ์นะครับ อย่างนี้เนี่ยนะ ถึงจะใช้ดำเนินการฟ้องร้องได้นะครับลำพังแค่แชทอย่างเดียวเนี่ยผมว่าไม่พอนะครับนะเขาอาจจะปฏิเสธได้นะครับว่ามันแค่คุยกันเล่นๆนะไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันนะเคยไหมบางทีก็คุยเสียวกันอย่างเดียวนะ <laughs> นะครับทีนี้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีภาพถ่ายจะทำอย่างไรนะครับถ้าอยากจะฟ้องมากๆก็ต้องไปหามาสิ จะมาถามทนายได้ไงนะครับทนายนั่งเทียนแล้วมันจะโผล่ออกมาได้ไหมนะมันก็ไม่โผล่ออกมาถูกต้องไหมครับ แล้วจะไปหาจากไหนคุณก็ต้องไปแอบถ่ายนะไปซุ่มโปงนะ <laughs> ไปแอบถ่ายกันเอาเองนะ ถ้าไม่มีความสามารถในการแอบถ่ายก็ต้องไปจ้างนักสืบที่เขารับสืบชู้นะอย่างทนายเจไม่รับนะขี้เกียจไปนั่งซุ่มโป่งไปแอบถ่ายให้ท่านนะไปให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการสืบชู้ดีกว่านะซึ่งผมบอกเลยว่าการสืบชู้เนี่ย เผลอๆเนี่ย ค่าสืบเนี่ยแพงกว่าค่าทนายฟ้องอีกนะครับนะฮะเพราะว่านักสืบเนี่ยแพงกว่าทนายอยู่แล้วนะครับถ้าท่านไปตามก๊อปรูปหรือไปสืบเองหรือไปถ่ายไม่ได้นะฮะ แล้วนอกจากรูปถ่ายก็ใช้อะไรอีกบ้างนะครับก็อาจจะเป็นพยานบุคคลนะครับที่รู้เห็นนะ เช่นเขาแอบคากันไป ซัมติงกันที่โรงแรมนี้คอนโดนี้นะอาจจะต้องเอาพี่ยามนะครับมาเบิกความหรืออาจจะเป็นญาติเราที่ไปเห็นว่าเขากระหนุงกระหนิงนะเป็นเพื่อนเราที่ไปเห็นว่าเขาไปทานข้าวด้วยกันไปดูหนังไปเข้าโรงแรมนะอย่างนี้เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจะเห็นว่าการฟ้องชู้แล้วก็ฟ้องหย่าในประเด็นเรื่องชู้เนี่ยนะมันไม่ง่ายนะครับต้องมีหลักฐานที่บันชัดเจนให้เขาโต้แย้งไม่ได้นะครับ นะถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ